สวัสดีครับคุณพี่ปราณีนะครับผมสวัสดีคุณพี่ปราณีมัดซิงนะครับขอบคุณมากมากอ่อนใจ คลิปคลิปต้องปังสัก สักวันหนึ่งนะครับผมเราก็ลงไปเนี่ยลงไปลงไปนะ <laughs> วันนี้ไม่ปังวันหน้าก็ต้องน้องสามารถก็ ฝนฝนครับพี่ ฝนฝนฝนนะครับฝนฝน <laughs> พี่ติ๊ก <laughs> ฝนฝนครับพี่ติ๊กขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดีน้องดอกไม้ ให้ให้มาตกบ้านพี่บ้างแห้งแล้งมากเลยจ้านะให้มาตกบ้านพี่ติ๊กด้วยผม มากครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะเห็นหน้าค่าตาก็ดีใจแล้วนะครับผมขอบคุณมากมากเลยนะครับผมขอให้นอนหลับฝัน คุณย่าสะอาดเนี่ยผมก็สวัสดีครับคุณนิติพงศ์ เอฟ ซี นิติพงศ์ปลื้มใจนะครับขอบคุณมากครับผม มาเป็นแม่ สวัสดีคุณพี่สายทานพี่เจ้าวงนะครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับผมตุ๊ก พี่ติ๊กกับน้องมาเจิดมาจ้าก็ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ฝนตกนะครับว่าจะไม่เปิดนะครับอากาศเย็นแล้วนะครับ <laughs> อากาศเย็นน้องมันเจิดนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม หางเครื่องพี่ล่ะอ๋ออยู่ข้างในครับอยู่ข้างในหางเครื่อง <laughs> หางเครื่องผมอยู่ข้างในครับ <laughs> ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากครับพี่ติ๊กวันยิตากันเนาะก็ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ้านะจ้านะครับผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ชอบช้ำน้ำตาหมดแดง นี่คือกำแพงแก้มแดงสีเขาปากกัวโอ้นะครับสวัสดีคุณพี่สุดาพรนะขอบคุณมากมากเลยนะครับผม วันนี้ที่กระทุ่มแบน ฝนตกครับฝนตกฝนลิ้นนะครับฝนลิน <laughs> ใช่ครับสวัสดีคุณน้อยแดงด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับทักทายกันได้เนาะ มานี้แหละครับผม วันนี้น้องมาเจิดไม่ง่วงพี่ติ๊กนี่แหละจะ หลับก่อนน้องมันเจิด <laughs> พี่ติ๊กเนี่ยจะหลับก่อนน้องมันเจิดนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผมพี่คุณก็จ้าน้องสาวได้แล้วขอบคุณมากครับผมบอกบอกน้องสาวคุณพี่ปราณีนะครับทุกวันเลย <laughs> บ้านบ้านน้องมาเจอฝนตกทุกทุกวันเลยนะครับเพราะว่าอยู่ริมคลองนะครับเออตื่นแล้ว <laughs> คุณพี่ปราณีตื่นแล้วได้ได้นอนตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็ ลูกลูก เด็กๆมาก็ต้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็เจอมาสัตหีบจ้าเจอมาสัตหีบมาสัตหีบไปเที่ยวนะไปเที่ยวนะครับผม <laughs> เลยไปเดินชายทะเลนะครับขอบคุณมากครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันพี่ปานี้ก็สวัสดีจ้าน้องหวานขอบคุณมากครับผม น้องมาเจอกับติ๊กพันจิตาพี่ติ๊กคนสวยสวัสดีจ้าขอบ <laughs> ขอบคุณมากมากครับสวัสดีไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมเอา กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณพิมพ์นะครับผมสวัสดีจ้าคุณรอแม่ส่งกำลังใจให้ พี่ติ๊กก็จวดจ้าจวดจวดจ้าขอบคุณมากพี่มนัสนากติ๊กพันจิตาสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม มาเจอสวัสดีน้องสาวรักๆ love ๆนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม น้องมันเนี่ยมันขอนแก่นค่ะขอนแก่นมานั่งตำตาปิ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  <laughs> อายุสามสิบ สามสิบ ทำไมยังสวยคอมเมนต์นะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมทักทายจับก้อยจับมือกันไปนะครับวันนี้ วันนี้ ถ้าหากนงยาว ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร อีกให้ให้มาตกบ้านพี่บ้างแห้งแล้งมากเลยจ้านะให้มาตกบ้านพี่ติ๊กเลยผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีคุณชัยชัยคุณชัยชัยสวัสดีครับคุณรอนะครับผมขอบคุณมากๆครับคุณชัยชัยก็สวัสดีคุณรอครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ พี่นี้รักเดียวใจเดียวพี่มโนผ่านจนาก็สวัสดีครับคุณรอครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับพี่ชายนะครับขอบคุณมากให้ค่ะขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะผม พี่ติ๊กก็สวัสดีจ้าน้องรอมาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ติ๊กก็ คุณพี่อะไรเมื่อกี้เนี่ยครับผมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็จะว่ากันนะผมอ๋อนี่ก็มาแล้วครับผม <laughs> น้องดอกไม้สวัสดีก็ขอชื่อได้ไหม แสงนี่แสงนี่ <laughs> ขอขอชื่อได้ไหมขอได้ฮะกันได้นะทักทายกันได้นะเป็นกำลังใจให้กันไปครับพี่ติ๊กก็ <laughs> รอนานเลย ที่ทางงาน กำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทาง แอนเนี่ยนี่อันนี้วันขอนแก่นนะครับผมขอบคุณมากครับผมสาวสาวขอนแก่นนะครับ ใช่ขอนแก่น นะครับผม <laughs> อยู่ อยู่สวนนะ <laughs> คุณพ่อปัญญา คุณพ่อปัญญาอยู่สถานที่ต้นไม้เยอะนะ ไม่มาฟังเพลงบอ อ๋ออาจจะเป็น บางท่านก็ไม่สบายนะไม่บางท่านก็ไม่สบายก็ขอตัวไปนอนจ้านะจ้าขอบคุณมากครับผมน้องมาเจอกันสวัสดีคุณพี่ปราณีสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับผม น้องดามาก็คิดถึง เหมือนเดิมนะจ้านะจ้า จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนใหม่ๆน้องสามารถก็สวัสดีครับคุณมานพสวัสดีคุณมานพเช่นเดียวกันนะขอบคุณมากครับผมคุณพี่มานพก็สวัสดีครับคุณติ๊กครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกพี่อา ไปนอน ที่บ้านของพร ทุกคืนทุกคืนทานข้าวทานปลากันหรือยังเนาะครับผมที่มาห้องน้องหล่อนะครับผมบางท่านก็ยังไม่ได้ทานเนาะ เลิกจาก งานการก็ร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้อมกองพรทุกคืน <laughs> สบายดีไหมน้องนะขอบคุณมากครับ พี่ติ๊กก็ <coughs> น้องมาเจอกับติ๊กปานิตา บ้านเจิดฝนตก ไม่มาฟังเพลงบอ อ๋ออาจจะเป็น บางท่านก็ไม่สบายนะไม่บางท่านก็ไม่สบายก็ขอตัวไปนอนทานข้าวทานปลากันหรือยังเนาะครับผมที่มาห้องน้องหล่อนะครับผมบางท่านก็ยังไม่ได้ทานนะ เลิกจาก งานการก็ เกิดมา จับเชื่อชีวาไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณมากครับขอบคุณ กติ๊กปัญญตาเช่นกันครับผมนะขอบคุณมากครับผมพี่มนพผ่านจันหาก็มาเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ได้ยินเสียงน้องหล่อไหมเนาะครับได้ยินเสียงน้องหล่อไหมครับเสียงแล้วเสียงฝนตกนะครับผมแต่ยังไม่แรงนะยังไม่แรงนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะวันนี้บรรยากาศดีนะครับผมบรรยากาศดีไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล นะจ๊ะ พี่ติ๊กก็พี่ติ๊กมากเลยนะพี่ก็มาเปลี่ยนกำลังใจนะครับผมฝนตกไหมเนาะครับผมคุณพ่อปัญญาฝนตกไหมครับผมนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับให้รางวัลนะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้รางวัลพี่หล่อนะครับผมขอบคุณมากครับผมติ๊กวันยิตาก็ เมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวาน สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีคุณบิ๊กมาร์คสวัสดีคุณดีไอสวัสดีคุณเฟซบุ๊กสวัสดี ก็ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ้านะจ้า <laughs> วันนี้นะครับฝนตกนะครับ ทักทายกันไปนะจ้านะจ้านะครับผม